กินแม่นฮอดชาติหน้า จักปิดแต่ละจะไล่เหลือไฟนี่ก็ลงมึงเด้ เขาเป็นเขาก็ต้องพร้อมที่จะเฮ็ดนำไทบ้านหั้นนะ เข้ามาเป็นเขายังบ่พร้อมอยู่ จะเป็นยังไง
ตะปูกินข้าวปุ้นซาวกับข้าว แซ่บๆ พี่น้อง มาเลย แซ่บๆ มาได้ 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 มื้อนี้บ่ได้ไปเลาะมื้อนี้ ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นซาว
มักลงกองกูจะแล่นไป
ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาแดก ซาวมื้อเดียว
เออ เบิดโลด บ่ได้ไปเก็บผักเน่ามื้อประตูเนาะ
บ่ต้องลวก กินดิบๆ
เต็มเลย
ข้าวปุ้นเข้าได้นี่
โอ้ย
มื้อนี้บ่ได้ไปเลาะ เติมพลังว่าจะไปเลาะ ถ่ายสุมือ บักเผ็ด น้ำตาล ผงชูรสเสื้อหยอง
ก็เลยมันสิมาแบกเมน
ฮะ
เสื้อบัว
ข้าวบ่ได้พี่น้อง ผงนัว
ปะโอ้ย เฮ็ดจุดดีว่ะ
ปลาแดกพี่น้อง ข้าวบ่ได้ปลาแดก อีปลาแดกมิ่นขนาด จะเคยได้กินเด้เนาะ ปลาแดกนัวๆ เลยพี่น้อง แหละ ปลาร้าเหม็น ให้มันกินปลาร้า อีแหละ เอ๊ะ ใครกินปลาร้า พอหรือยัง โอ้ย สาว
ด่าทั่วดูยูทูบเบอร์
ด่าออกสื่อไม่ได้นะ เข้าใจไหม อายเขา เสียระบบหมด อุ้ยเนาะ เด็กเอ็นนี่ ด่าออกสื่อเว้ย บ่ได้ บ่ได้ เสียระบบหมด เสียหัวหน้าแก๊งหมด เด็กน้อยบ่นับถือเลยซุมื้อนี้ เสือซักผ้า ไอ้ตุ้มจะเอ็ดเตอร์เพราะว่า โอ้ เข้าหัวดิ เสียระบบหมดเลย บอกเขาเด็กน้อยนี่ซะก็จังเสือ เสือตื่นหายตื่นหัน มาพี่น้องสาวบัดนี้
ซิมแล้วแม่ กูยันมักเผ็ดกับน้ำตาลบ่พอ
น้ำตาลดิ บ่พอน้ำตาลเบิ่งน้อยเดียว
อื้อหือ จะเบี้ยวเขาเจอเด้อน้ำตาล
คือเราไปเอาก็อยู่
<laughs> ชิม
ก๋วยเตี๋ยวบ้านอันนะคะมื้อนี้ บ่คือบ่ฮักกว่าเนาะ
ครับ ใส่อีกหนึ่งทีนึง
กูคือนาไข่เลยได้กินผักเน่า
ดีมาก
อะไรค่อยมากค่ะ
ชิมดู แม่เล้าได้นี่ แม่เล้านี่ อันนี้แม่เล้านะ ไม่ใช่เด็กเอ็นนะ วันนี้อยู่กับแม่เล้า อันนี้คนที่หาเด็กเอ็นให้ ติดต่อได้นะครับ เครือข่ายเด็กเอ็น
ไม่มีเด็ก
ติดต่อแม่เล้าได้นะ ดูหุ่นก็รู้ว่าเป็นแม่เล้า
กินแม่นฮอดชาติหน้า เริ่มเล็บนี้บ่ต้องทา
เน่างามขนาดวะ
โทรศัพท์ไผ
ถ่ายเอาเนาะ
มันให้เหี่ยว
อยู่หน้าแฮงหลาย
ฝนตกแล้วมันก็ขึ้นเนาะ
อยู่หน้าแฮงหลาย บ่ทันได้ก่อ คนมันก็กิน
พ่อตัดอยู่ เขามาตัดมันบ่ป้องเลย ก็ไม่มีคนก็ต้องเสียว โอ้ ใจมีก็นี่ป้า
กลุ่มนี้เอาอยู่หนูเนาะ
กระเปียวเดียว
เป็นวะ เป็นวะ เป็นวะ
เจ็ดนี้
จะปิดแต่ละจุไลเรือไฟนี่ก็ลงมึงเด้
ไปเรือไฟก็ไปนครนู่นแหละ
ไปส่งกระปูเลย ด้วยเนาะ
เกินเลยเด้ เกินเลยเด้หั่นเนาะ เจ้าก็ได้เสิร์ชซูชิกากีประสบการณ์
เขาเป็นเขาก็ต้องพร้อมที่จะเอ็ดนำไทบ้านหั้นนะ เข้ามาเป็นเขายังบ่พร้อมอยู่ จะเป็นเรื่องเมื่อย
แต่ผู้กินข้าวปุ้นซาวกับข้าว อันเดียวกับข้าวพอเลย
ก็กินในหมู่ครับ ก็กินหวาน ก็มันแซ่บเลย เขาหิวข้าว น้ำเมา
ก็บ่แม่นไปเปลี่ยนกระตุกนะ แม่ตะเกียบหั่นนะป้าไว้
อ๋อ หมาขาดสติอะ เฮาคือบ่ขาดสติว่ะ ขาดแต่เราเนาะ
เต็มห้อยมือเลย
อยู่กันเลย
มันตูมเนี่ย
แห้งก็ได้เหอะ น้ำท่วมตายหมดแล้ว เฮ้อ เก็บห้อยค่ะ เป็นห้องเฮาแล้วไป ตะกี้บ่กล้าลงในยันถือเขา แต่มันมีอยู่เท่า ต้อง
เอ๊ะ มาแจกมันมา
คนทีวีดูเครื่องพิเศษจาก AIS Play
แซ่บๆ พี่น้องมาเลย แซ่บๆ มาเลย มาเลย มาเลย
ตัวนี้ติดตั้งฟรีนะครับพี่ ถ้าเผื่อสนใจลงทะเบียนก็ติดตั้งฟรีนะครับตัวนี้
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
ฝากไว้ค่ะ เผื่อ TOT มันเสีย
ฝากค่ะ
เอาละพี่น้องเอ้ย ซ้ำนี่แหละ หมดแล้ว
เออ คือบ่ตีเธอบ่
แซ่บแล้ว บ่มีเงินติดหวะ มาซื้อข้าวปุ้นก็ยังบ่มีนี่ แซ่บพี่น้องเอ้ย พอกันซ้ำนี่แหละ เอาได้เอ็นหลายเดี๋ยวกล้องเลย